สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับแล้วสู่การรีวิวสินค้าอีกเหมือนเดิมนะก็เดี๋ยววันนี้ผมนะจะมารีวิวสินค้าจากแบรนด์ Aula นั่นเองนะครับในชื่อรุ่นนะครับที่มีชื่อว่าเจ้าตัวของ เอฟ สองศูนย์สองสาม นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของคีย์บอร์ด gaming นั่นเองนะครับแล้วช่วงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับทั้งสเปคและรายละเอียดจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเคผมก่อนที่จะไปดูสินค้าภายในนะก็มาดูหน้ากล่องกันก่อนเลยนะซึ่งหน้ากล่องตัวนี้ผมนะก็จะบอกรายละเอียดประมาณนี้เลยนะก็จะมีโลโก้ของ Aula เนาะแล้วก็ชื่อรุ่นของมันนะ เอฟ สองศูนย์สองสาม นะครับเป็น membrane keyboard นั่นเองนะครับแล้วก็โลโก้ตรงนี้ผมนะก็เป็นโลโก้ผู้จัดจำหน่ายในประเทศไทยนะหรือบริษัทเวลเทคนั่นเองนะก็ถ้ามีปัญหาผมนะก็สามารถติดต่อบริษัทเวลเทคกันได้นะคีย์บอร์ดตัวนี้ก็รับประกันทั้งหมดสองปีเต็มโอเคหน้าตาคีย์บอร์ดก็ไม่ได้มีอะไรมาให้เยอะนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นสเปครายละเอียดนะผมนะของเจ้าตัว เอฟ สองศูนย์สองสาม ตัวนี้นะครับนี่วิธีการกดฟังก์ชันต่างๆ ยู เอส บี น้ำหนักนะผมนะก็มาดูกันได้ตรงนี้ก็มีภาษาไทยมาให้ด้วยนะครับรวมถึงตัวนี้ผมนะ support ทุก Windows เหมือนเดิมนะครับโอเคผมนะก็สำหรับสเปคก็ไม่ได้มีอะไรมาให้เยอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูสินค้าภายในกันดีกว่าผมนะว่าจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ โอเคครับผมพอแกะออกมาแล้วก็จะเจอกับเจ้าตัวคีย์บอร์ดอย่างนี้เลยนะก็ไม่ได้มีสินค้าหรือคู่มืออะไรมาให้แต่อย่างใดนะครับซึ่งสวิตช์หรือปุ่มนะผมนะก็มีสกรีนไทยมาให้ครบนะผมนะมี numpad มาให้ครบนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็สกรีนเป็นโลโก้ของ Aula มาให้ด้วยนะครับคีย์บอร์ดนะผมนะก็จะเป็นไฟแบบ rainbow นะก็เดี๋ยวไปเสียบให้ดูด้วยนั่นเองนะครับส่วนตรงนี้ผมนะก็จะมีเจ้าตัวของที่จับยึดหรือหูหิ้วไม้ด้วยนะกรณีที่อยากจะพกพานะฮะก็สามารถที่จะจับหิ้วอย่างนี้กันได้นะครับก็จะประมาณนี้นะซึ่งสวิตช์ตัวนี้ผมนะก็จะเป็น membrane switch นะหรือว่าปุ่มยาง feel การกดมันก็จะคล้ายๆแบบว่ากึ่ง semi mechanical นั่นเองนะครับก็ใครที่ชอบ feel กึ่ง semi mechanical หรือว่า membrane switch กดเสียงเงียบๆนะก็สามารถที่จะซื้อตัวนี้ไปใช้งานกันได้โอเคส่วนด้านหลังนะครับก็จะไม่ได้มีอะไรมาให้เยอะนะก็จะมียางกันลื่นมาให้ทั้งหมดสองจุดนะครับรวมถึงตัวนี้ก็มีปรับระดับมาให้ทั้งหมดหนึ่งจุดตรงนี้นะฮะก็มาปรับกันได้นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับคีย์บอร์ดส่วน สายผมนะก็จะเป็นสายยางทั่วไปยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็หัว ยู เอส บี ตัวนี้ก็เป็นหัวแบบสีเงินปกติไม่ได้ชุบทองมาให้แต่อย่างใดนะครับตัวคีย์บอร์ดก็ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวไปเสียบไฟแล้วก็ฟังเสียงการกดของคีย์บอร์ดกันเลยดีกว่าครับผมนะว่าไฟแล้วก็เสียงในการกดจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับนี่ก็คือไฟและเสียงการกดนะก็ feel การกดมันก็จะเสียงแบบว่าประมาณนี้เลยนะส่วนไฟก็จะเป็นไฟที่เขา fix มาให้ประมาณนี้เลยนะรวมถึงตัวนี้ก็มีปุ่มมัลติมีเดียมาให้ครบครันนะก็สามารถที่จะกดฟังก์ชันแล้วก็ปรับกันได้นะจะประมาณนี้นะครับและนั่นก็คือรายละเอียดและสเปคทั้งหมดนะของเจ้าตัวคีย์บอร์ด Aula เอฟ สองศูนย์สองสาม ตัวนี้นะก็สำหรับใครที่กำลังมองหาคีย์บอร์ดใหม่นะในราคาที่ประหยัดนะก็สามารถที่จะซื้อตัวนี้ไปใช้งานกันได้นะก็ feel การกดนะผมนะก็จะเป็น feel แบบ membrane switch นะหรือแบบปุ่มแบบเงียบๆเนาะใครที่ชอบปุ่มแบบเงียบๆปุ่มกดนิ่มๆนะก็ซื้อกันไปใช้งานกันได้นะรวมถึงตัวนี้รับประกันสองปีครับผมนะจากบริษัทของ Realtek เนาะก็ถ้ามีปัญหาก็ส่งเคลมกับบริษัท Realtek กันได้นะก็รับประกันสูงสุดสองปีเต็มนะครับแล้วก็ราคาตัวนี้ผมนะก็มีราคาเริ่มต้นประมาณนี้เลยนะฮะก็ใครที่สนใจก็ไปซื้อกันได้นะก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ Shopee หรืออะไรต่างๆไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เหมือนเดิมนะครับการรีวิวก็จะประมาณนี้แล้วกันนะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม